หลังจากที่หฮาซักเสือผาแล้วพี่น้องสะดีมบ่ทันไดรกินข้าวสาวนอะดิ่มกันเลยว่าชิมาตําข้าปุ่นเนอไม่เลี้ยงสื้อข้าปุ่นมาไว้ตาข้าปุ่นนี่ข้องมักสะดีนมแล้วพี่น้องเมื่อนีบไดไปไซนอะมื้อนี้ยุ่เฮือนซักเสือผาเด้อทุกคนเด้อสังเกตจากเส้นข้าปุ่นนะพี่น้องเส้นเนเนี้ยวๆงาคักหลังจากที่หฮาตําเครื่องเคียงแล้วนะพี่น้องนอเสร็จบาดไปหน่อยย่างเหยียบหอยแล้วเฮาก็สชิมาตําข้าปุ้นลงไปใส่ยอกหน่อ มาเด้อพี่น้องตำขับปูนปูน่ากินกับหน่อไม้ลายต้มแซ่บแสบผัดบ,บ,บงกับทอดไก่น้ำตำขับปูนจะพี่น้องมาได้ไปกินตำน้ำสาดีมมอันนี้ไม่ได้ตำถาตำตำเอื่นว่าตำไร้ใจเด้วยนะ <c oughs> เด้อทุดูกันเด้ี๋ยวนอไม้ลายมีอันนี้ที่เสียงกระปุกเบริสิกาบริสิการไป เส้นเงี้ยงกับดอเดียแทนแม่ทันอู้เส้นเงี้นี้หนูอืมอืมเง้ยงเน,น,นี่ย ถ่บลกินไมกินจ้น่ะกาปินพี่ไม่ได้กินข้าวนขาบ้าเาไม่อกินไ่เคี้ยวแม่เป็นกระแาะแม่ม่ถ้าดินจากโซ่เกัปุนแหงมะโอ้น่ะคนนึงอยากกินคำใหญ่เลยทุกคนุวขาแหงักผาาอแล้วงอยากเด้ เอ้ยไปดน้ำงาดีจ้าไม่ไหลวะกินน้ำอันนี้มา่ขอแล้วค่ะใช่มน่คุณเด็กปีนาอ้าวสินเนามาปานจะกินหลังทุกสิบวันี่อยา ม,ม่กินเหรอมาเลื่ออม้เสียม่ไปถ่ายหรอเมียเร่องอะไระถ่ายก็ไม่กินกินอองปูคนดูกินองอปูม,ม,มาหนอแม่ ม้มน้อยเดีหวงพ่อมอกียางอ่เสีบอ่ะเซีบอ่ะอืมเรื่องด้วยสิสีแดงชิสีฟ้าด้พี่น้องเพิ่นมักใส่แบบนี้มาใส่สเสือมากระแล่ง เสือเพนนิ่นนะไม่ร้ายอยู่พี่น้องเพิ่นบ่มากสลยสือร้ายแหมีไม่เือเสือมากเ